ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวใกล้ที่จะได้แข้งดีกรีแชมป์รายนี้มาร่วมทัพด้วยค่าตัว 50 ล้านยูโร ทัโทเมอร์แคทโทเวบสื่ออิตาลีตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่คว้าตัวคิมมินแจกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ของนาโปลีมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับคิมมินแจวัย 26 ปีเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจลงเล่นให้นาโปลีในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีฤดูกาลนี้ไปแล้ว 33 นัดซัดไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ ช่วยให้ทีมการันตีคว้าแชมป์ลีกตั้งแต่ยังไม่จบซีซั่นอีกด้วยและจากผลงานดังกล่าวทำให้เขาได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการเพิ่มตัวเลือกในตำแหน่งแนวรับทั้งนี้รายงานล่าสุดจากสื่ออิตาลียืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ที่จะปิดดีลคิมมินแจเต็มที คาดว่าค่าตัวอยู่ที่ 50 ล้านยูโรโดยยูไนเต็ดพร้อมที่จะจ่ายเงินกินเปล่า 3 ล้านยูโรเพื่อให้ดีลนี้จบเร็วขึ้นเพื่อให้นักเตะได้มีเวลาปรับตัวในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลหน้าอย่างเต็มที่